ขึ้นรถของกรมราชทัณฑ์ ล่าสุดหลังจากที่ศาลฎีกาได้มีคำสั่งนะคะให้คุณทักษิณนั้นกลับไปรับโทษ
เราจะ
เป็นเวลา1 ปีนะคะแล้วก็ได้นำตัวนั้นส่งไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพตั้งแต่เวลา 11:09 น.ที่ผ่านมาแล้วนะคะก็คือหลังจากที่มีคำสั่งเสร็จสิ้นนะคะก็ได้คุมตัวคุณทักษิณนั้นขึ้นรถของกรมราชทัณฑ์แล้วก็เดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีนะคะแล้วก็แต่ว่าจะไม่ได้ออกที่บริเวณประตูทางนี้นะคะจะเป็นอีกทางประตูหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปเนื่องจากว่าประตูนี้เนี่ยจะเป็นประตูที่อนุญาตให้คู่ความรวมไปถึง คนใกล้ชิดนะคะแล้วก็คนในครอบครัวที่มาให้กำลังใจนั้นเข้าออกที่บริเวณประตูนี้เท่านั้นนะคะหลังจากที่ทางด้านของศาลมีคำสั่งเนี่ยนะคะทางด้านของคุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นบุตรสาววันนี้ที่เดินทางมาให้กำลังใจด้วยแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจด้วยนะคะก่อนที่เราจะไปไล่เลียงเหตุผลที่ศาลนั้นนะคะได้มีคำสั่งให้คุณทักษิณบังคับโทษกลับไปรับโทษเป็นเวลา1 ปีนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของคุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์แบบน้ำตาคลอแล้วก็ยอมรับว่าเป็นห่วงคุณพ่อเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ค่ะทางครอบครัวนะคะก็ รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะคะที่มีการ อภัยโทษลดโทษของคุณพ่อเหลือ1 ปีนะคะซึ่งก็พวกเราทางครอบครัวค่ะก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ เรารู้สึกเรื่องนี้ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้คุณพ่อและครอบครัวของเราค่ะ ยังไงก็ตามท่านทักษิณเองนะคะ ก็ ยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะคะท่านก็ยังเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอ แล้วก็ตั้งใจจริงในการที่หวังจะเป็นส่วน หนึ่งที่ทำให้ ชีวิตพี่น้องประชาชนมีความกินดีอยู่ดีตอนนี้ตัวดิฉันเองและครอบครัวก็ มีความเป็นห่วงคุณพ่อค่ะ แต่ว่าก็ รู้สึก ภูมิใจ นะคะที่คุณพ่อก็ได้สร้างประวัติศาสตร์มากมาย ในประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีประโยชน์ อย่างมากสำหรับคนในประเทศนะคะจนมาวันนี้ก็ เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรก ที่จะต้องจำคุกนะคะเรื่องนี้ก็ อาจจะ ค่อนข้าง หนักนิดนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่า กำลังใจดีทั้งคุณพ่อและครอบครัวค่ะและแน่นอนว่า ในส่วนตัวของฉันและพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็ยัง มุ่งหน้าทำงานต่อเพื่อจะเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไป